โดเรมอนตอนไม้เคลื่อนย้าย
<laughs> การ์ตูนเรื่องนี้น่ะมันสนุกมากๆเลยนะรู้เปล่า
ฮะ
ฉันจะให้แกยืมด้วยอ่ะไปลองอ่านดู
เอ๊ะ เอ๊ะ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 เมื่อกี้นายพูดว่ายังไงนะไจแอน
ฉันบอกว่าจะให้แกยืมอ่านก็เอาไปอ่านดูดิเอา
เอ๊ะจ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 ะไจแอนนะนะให้ฉันยืมหนังสือการ์ตูนเหรอโอ้ไม่อยากจะเชื่อ
ตกใจอะไรกันนักหนาละเนี่ยนานๆทีฉันก็อยากให้นายยืมบ้างนะเอาไป
พูดจริงเหรอเนี่ย
อืมจริง
ขอบใจมากเลยนะ เฮ้ยเล่นเอาตกใจเลย มีเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้ด้วยแฮะ วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านั่นเนี่ย อ้า ตายแล้วสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลอะเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วทำไงช็อกโกแลตด้วย อ้า อ้ายิ่งเลอะใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยยิ่งทำยิ่งเลอะ ทำไงอ่ะ ปิดเลย
ฮะจะให้ฉันยืมงั้นเหรอ
เออนี่การ์ตูนของไจแอนเชียวนะนายอย่าทำเลอะเด็ดขาดเชียวนะเข้าใจหรือเปล่าไปละ
อืม <laughs> สงสัยฝนจะตกนะเนี่ยไจแอนยอมให้ยืมหนังสือการ์ตูนมีเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้ด้วยแฮะ
เพราะนั่นน่ะสินะ สนุกขนาดนั้นเชียวนะ
<laughs> สนุกสุดๆไปเลยล่ะ
<laughs> นั่นดิ
<laughs> ว้าย
อ้ายฉันอุตส่าห์กำชับแล้วแท้ๆนะเนี่ย
โกหกมันเปื้อนมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้รีบไปบอกไจแอนดีกว่าเอิงเอ๋ย
เฮ้ย
ไจแอน
ซูเนโอะ โดราเอมอน นี่
ฮะ
ฉันไม่ได้ทำเลอะนะซูเนโอะต่างหากที่ทำอะ
อ่ารู้แล้วนะรู้แล้วนะอืมเอานี่ ไม้เคลื่อนย้าย
เฮ้ย ไม้เคลื่อนย้ายเหรอ
เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาวางเตรียมเอาไว้แล้วก็นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆย้าย
โอ้ย รอยเปื้อนย้ายไปอยู่บนทิชชู่แล้วโอ้โหยอดไปเลยโอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
อะไรมันก็ย้ายได้หมดเลยล่ะ
ฮะเฮ้ยเหรอเอ้ยจริงดิเอออันนี้นะก็ย้ายก่อนแม่จะมาเห็นเถอะ
ฮ่า ลองทำไหมล่ะ นี่
ค่อยๆย้ายเฮ้ยทำได้แล้ว
อ่าเก่งมาก
<laughs> สนุกดีแฮะ ลองย้ายอีกหลายๆอย่างดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ขออ่านการ์ตูนหน่อยนะ
เออ
ว้ายโอ้โอ้อะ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 เอ้ยเผลอจนได้ดูสิ
ไม่ต้องกังวลครับ
เอ๊ะ อุ๊ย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 ฮ่า ไม่เหลือรอยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ไหมล่ะครับ
อ่า
เออเออ
เยอะ
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้พ่อยังไม่ได้อ่านเลยนะเนี่ย
อ่ะเอ้ย งั้นเอาไปทิ้งแทนก็ได้ อ่ะไป
โอ้โห
เออ
ก็ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้สะดวกดีจังเลยเนาะ
โห สะดวกดีจัง
<laughs> ไอ้นี่มีประโยชน์ดีแฮะลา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 
เฮ้ย อุตส่าห์ใส่รองเท้าคู่ใหม่มา
ให้ฉันจัดการเถอะ
อ้าโนบิตะ
เราจะทำ
ทำแบบนี้แล้วก็ลากมาแบบนี
ฮะ โอ้โห้ยทำได้ด้วย
ทีนี้ก็เดินได้แล้ว
อ๋อ <laughs> ขอบใจมากนะจ๊ะโนบิตะ
ไม้เคลื่อนย้ายเนี่ยเจ๋งใช่ไหมล่ะ
คือ คือว่า ฉันน่ะอยากให้กระเป๋าใบนี้มีลายน่ารักน่ารักนะจ๊ะ
โอ้ยแค่นี้เองไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้
ฉันชอบปั๊ปปี้จังรูปนี้มากเลย
โอเค งั้นก็ อืมเอาละเรียบร้อย
เอ๊ะ อืม อยากให้มีแต่หน้าปั๊ปปี้จังอย่างเดียวมากกว่า
อ๋อเหรอเฮ้ยแบบนั้นมันก็ยากอยู่นะ
ถ้างั้น เอาลายเนี้ยแปะทั้งใบแทนก็ได้เนาะ
โอเค งั้นอันนี้ก็ฮึบ จากนั้นก็ย้ายอันใหม่อีกรอบนึง
โอ้ย
ฮึบอ่ะ
โอ้โห <laughs> ยอดไปเลย ขอบใจมากนะจ๊ะโนบิตะ <laughs> อ๋อ ใจร้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ จะอุ๊ย โอ้ โทษทีโทษทีเดี๋ยวทำให้เหมือนเดิมนะ
แหม
พอได้ใจทีไรไม่เคยมีเรื่องดีเลย
ยี่ นี่แน่
จะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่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 
เจ็บอ่ะ
ไอ้โนบิตะได้ข่าวว่าแกทำการ์ตูนของฉันเลอะช็อกโกแลตอย่างนั้นเหรอฮะจริงเปล่า
ฮะอะไรนะ ไม่ไม่จริงนะฉันไม่ได้ทำของนายเลอะเลยนะ เฮ้ยนี่ไม่ได้โกหกนะ
อ๋องั้นเหรองั้นเหรอถ้างั้นไปเอามาให้ดูหน่อยดิแล้ว
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็เลยมาขอดูการ์ตูนน่ะ
โถ่เอ้ยกำลังถึงตอนสนุกซะด้วยสิ
อืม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 
อ่าอ่า
ฮะ
อะ
ไงอ่ะไม่ได้เลอะซะหน่อยเห็นมา
จริงๆด้วยฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ยี่เด็ด
เออ เออเออแต่แต่แต่ฉันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปต้องเลอะแน่เลยเอ็น
เอ้ยเออ
เฮ้ยอะไรกันน่ะ
อืมมันต้องเลยแน่ๆเลยเพราะงั้นฉันขอคืนกันแล้วกันไม่ให้ละ
แหมดีนะที่เอาคืนมาก่อนที่มันจะเลอะน่ะนายคิดถูกแล้วล่ะนะแอนนะเกือบไปแล้วจริงๆนะแอนโนว่ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
อภัยให้ไม่ได
แบบนี้อภัยให้ไม่ได้
้
เออเออนี่คือว่าคือว่านะจริงๆแล้วนะฉันยังอ่านไม่ทันจะจบเล่มเลยล่ะแอนเพราะว่าโดนโนบิตะแย่งไปก่อนนะขอยืมฉันอีกรอบหนึ่งได้ปะ
อ่ะเอาไปดิวันนี้อารมณ์ดี
Thank you <laughs> คราวนี้เราต้องอ่านแบบระวังระวังหน่อยแล้ว <laughs> กลับมาแล้วครับใจยายยายยาย อะไรกันล่ะเนี่ยอะอะ เอ้าทำไมมีบ่อน้ำมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเออเฮ้ย เฮ้ย แปลกจังเลยแฮะ หรือว่าเรากำลังฝันอยู่เนี่ย ฮะ ประตู เอองั้นเข้าหลังบ้านก็ได้ แหวะ แหวะเฮ้ยเฮ้ยมัวทำไปเล่นไม่ได้แล้วหวังว่าการ์ตูนคงจะไม่เลอะนะ
<laughs> ใช้นาฬิกาหยุดเวลาไว้ชั่วคราวก่อน
ดีแหละจังหวะนี้แหละ
ย้ายมานี่นะ
อืม เอาละเอาละขอนะขอนะ
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
อ่ะ เอาคืนไปอ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ เวลาเริ่มเดินได้
เออ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยไม่มีรอยเลอะขาวจั๊วทุกหน้า เอ๊ะ ขาวจั๊วเหรอฮะ
สมน้ำหน้าเจ้าซูเนโอะจริง
รีบกลับไปอ่านที่บ้านกันเถอะเนาะ
ๆอืม
เอ๊ะวันนี้หยุดเหรอครับ
ฮะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้กระทันหันไปหน่อยนะครับขอโทษนะครับไปชั่วคราวครับ
อ่า
โหอุตส่าห์เดินมาถึงที่ตั้งครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ย
เออ มีอะไรเหรอครับ
อ๋อคือว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
อ้าว
โอ้โห
แบบนี้เข้าใจเลยครับ
คนวาดรูปเขาเกิดไม่สบายก็เลยวาดเสร็จไม่ทันเวลา น้ำร้อนมีพร้อมอยู่แล้วละแต่ว่าแบบนี้มันจะไม่ดีกับลูกค้าน่ะ
อะโดราเอมอน
เออ
ถ้าอย่างนั้นนะครับให้เป็นหน้าที่ของพวกผมเลยนะครับ
งั้นคืนนี้เราจะทำให้ที่นี่เป็นโรงอาบน้ำที่สวยที่สุดในโลกเลยครับ
หรือ ทำไงหรือ
อ่ะฮะ
เชื่อผมเถอะ
นี่ ประตูไปที่ไหนก็ได้ ฮ่าฮ่า
หอศิลป์แห่งหนึ่งในประเทศแห่งหนึ่ง
อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดัง ห่วงผ่านตลอด อ่า เอาละเอาละเอาละฮ่าฮ่า
โอ้โห สำเร็จแล้วล่ะ
ฮ่า อ้าวเรียบร้อย ไปที่ต่อไปเถอะ
หอศิลป์แห่งหนึ่งในยุโรปเหนือ
หน้าตาประหลาดประหลาดแฮะ
แต่เป็นที่นิยมมากเลยนะเนี่ย เอาละไปรวบรวมให้เยอะไว้กันนี้นะนะ
ได้เลย
ไป
โอ้โห อันนี้ใหญ่จังเลย
อืม อ่ะอ่ะรีบเอากลับไปประดับเถอะ
ได้
ตะดะดะ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดระดับโลกเต็มไปหมดเลยโอ้โหย
ภาพวาดนี่มัน จริงสิเนี่ยโอ้โห
โอ้
อันนี้
วายไม่อยาก
เพลิดเพลินจิต
ตามสบายเลยนะครับ
โอ้ชีวิตสุขขึ้นเยอะ
โรงอาบน้ำหรูขนาดนี้มีแต่ที่นี่นะครับ
แหม่จริง
เออแต่ว่า
ๆฮะ
ยังไงก็อยากจะเห็นรูปภูเขาฟูจิมากกว่านะ
โอ้โห
เอออืมอืม
หวัง เยอะจริงๆเลยโอ้โห
โถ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 พวกผมมันเหนื่อยแทบตายนะเนี่ยแบบนี้เออ
เออ อนุรักษ์ของเก่า